การพูด ควรใช้วาจาที่สุภาพในการพูดกับบุคคลอื่น รู้จักกาลเทศะในการพูด ไม่พูดประชดประชันหรือพูดแทรกขณะที่ผู้อื่นกำลังสนทนา รู้จักพูดขอบคุณเมื่อได้รับสิ่งของหรือการช่วยเหลือ และรู้จักพูดขอโทษเมื่อทำผิดพลาดต่อบุคคลอื่น นอกจากนี้ในการพูดกับผู้อาวุโสกว่า ควรมีหางเสียง คือลงท้ายด้วยคำว่าครับ สำหรับผู้ชาย และลงท้ายประโยคด้วยคำว่าค่ะหรือคะสำหรับผู้หญิง การทักทาย สำหรับประเทศไทยจะทักทายกันด้วยการไหว้ และการกล่าวคำว่าสวัสดี โดยการไหว้นั้นแบ่งออกได้เป็น ระดับที่หนึ่ง ไหว้ระดับหน้าอก นิ้วชี้จรดปลายคาง สำหรับไหว้เพื่อนฝูงหรือบุคคลทั่วไป ระดับที่สอง ไหว้ระดับใบหน้า นิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว สำหรับไหว้ผู้อาวุโสหรือผู้มีพระคุณ ระดับที่สาม ไหว้ระดับศีรษะ นิ้วชี้จรดเหนือหน้าผากสำหรับไหว้พระรัตนตรัย การแต่งกาย ประเทศไทยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับการแต่งกายให้ถูกกับกาลเทศะ หรือถูกกับงาน เช่น การแต่งกายไปงานศพควรแต่งกายด้วยชุดสีดำ สีเทา หรือสีขาว หรือการแต่งกายสำหรับการทำบุญที่วัด ควรใส่เสื้อผ้าสีขาวเป็นต้น ดังนั้นจึงควรเลือกใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับงานหรือโอกาส การนั่ง การยืน และการเดิน การนั่งถือเป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงบุคลิกภาพที่ดี การนั่งตัวตรงด้วยความสำรวม ไม่นั่งหลังโก่ง เท้าคาง หรือแคะแกะผิวหนังขณะที่นั่งกับบุคคลอื่น เป็นมารยาทที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติดูดีในสายตาผู้อื่น สำหรับการยืน ควรยืนตัวตรง ไม่โยกตัวไปมาหรือทำตัวยุกยิก สร้างความรำคาญต่อคู่สนทนา การเดิน การเดินที่ดีนั้นจะต้องเดินด้วยความมั่นคงเต็มฝีเท้า ไม่เดินกะโผลกกะเผลก ไม่เดินช้าหรือเร็วเกินไป ควรเดินให้สอดคล้องกับผู้ร่วมสนทนาหรือผู้ที่ใช้ทางร่วมกัน การรับประทานอาหาร สำหรับไทยเรานั้นใช้ช้อนส้อมเป็นอุปกรณ์หลักในการรับประทานอาหาร ซึ่งการรับประทานอาหารที่ถูกต้องเหมาะสมนั้น จะต้องนั่งทานด้วยความเรียบร้อย ไม่ใช้ช้อนหรือส้อมในการเคาะหรือขูดจาน ไม่ตักคำใหญ่จนเกินไป ควรแบ่งกับข้าวเป็นชิ้นพอดีคำก่อนจะตักรับประทาน ควรมีช้อนกลางสำหรับตักกับข้าว เพื่อป้องกันเชื้อโรคจากการรับประทานอาหารร่วมกัน และไม่ควรพูดคุยกันขณะกำลังเคี้ยวอาหาร การใช้โทรศัพท์มือถือ ปัจจุบันนี้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนกลายเป็นของประจำตัวในการใช้ชีวิตของคนยุคสมัยนี้ ซึ่งมารยาทของการใช้เครื่องมือสื่อสารนั้น ควรจะต้องใช้ให้ถูกกาลเทศะ เช่น เมื่อต้องติดต่อสื่อสาร ควรเลี่ยงหรือขออนุญาตผู้ร่วมสนทนาออกไปคุยข้างนอก ไม่ควรรับหรือคุยขณะที่สนทนากับบุคคลอื่น รวมถึงไม่ควรแอบดูข้อมูลในสมาร์ทโฟนที่ไม่ใช่ของตัวเอง ซึ่งถือเป็นการละเมิดสิทธิของผู้อื่น เคารพสิทธิของผู้อื่น รู้จักเคารพสิทธิของผู้อื่น ยอมรับในความเห็นต่างที่แตกต่าง ไม่วิพากษ์วิจารณ์ล้อเลียนรูปร่างหน้าตาผู้อื่น เคารพและไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น และในขณะเดียวกันก็ไม่ใช้สิทธิของตัวเองไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นด้วย